นะคะสำหรับอันดับ 4 ค่ะ ประเภทบอนสีใบยาวค่ะ และสำหรับอันดับที่ 5 บอนสีประเภทใบยาวขอแสดงความยินดีกับคุณพัฒเทพสิงห์กรค่ะ 1 2 3
พี่แจมเป็นเกียรติกับรายการหมูหมากาไก่มาก
เออใช่
เรื่องบอนสีครับ
พี่ปอ นี่คือต้นกำเนิดของเกาะเกร็ดที่เกาะเกร็ดต้น
เมืองเกาะเกร็ด
ฮะ
ฮะ
ชื่อเต็มๆเลยเมืองเกาะเกร็ดครับ
เมืองเกาะ
เมืองเกาะเกร็ด
ครับ ที่สาเหตุที่ชื่อเนี่ยได้ชื่อเนี่ยจากแอดมินบนโลกกลุ่มคนชอบบอนสีเพราะว่าผมเป็นคนจังหวัดนนท์
ครับ
อืมก็เกาะเกร็ดใช่
ครับก็เลยก็มีชื่อตัวนี้สวยนะมันมีคือมีความแวววาวมีแบบมีมิติมีหลากหลายมีเป็นไม้ด่างครับมีเม็ดมีอะไรหลายอย่างก็เขาก็เลยบอกตัวนี้เหมาะน่าชื่อเมืองเกาะเกร็ดดีกว่าเราเป็นคนจังหวัดนนท์เขาก็เลย
เออเออเออ อืม อืม
ผมก็เลยไปจดทะเบียนกับสมาคมบอนสี
ครับ
อ๋อ
ครับผมก็ออกโซ
อ๋อเป็นต้นกำเนิดจากคุณเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วไอ้ที่ราคามันแพงเป็นหมื่นเป็นแสนนี่จากคุณด้วยป่ะ
ราคาเนี่ยคือจริงๆแล้วมันอยู่กับความต้องการของตลาด
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเอาผมพูดตรงๆตอนแรกที่ผมปล่อยออกเนี่ยกระถางเล็กๆที่แบบที่ผมให้พี่เมื่อกี้ต้นละ200เองนะ
อ้าวเหรอ
ครับในตอนนั้นต้นละ 200
ไม่เดี๋ยวเอาคืนไปเลย
โอ้
ไม่
<laughs> ล้อเล่น <laughs>
ณตอนนั้นที่ออกตอนแรกผมส่งฟิลิปปินส์เขาบอก200บอกโอ้
ครับ
very expensive คือมันแพง
อ๋อ
แพงอีก
เพราะว่าราคาบอนสีตอนนั้นต้นละ8 บาทถึง10 บาท
20 บาท
ครับ
ไอ้20 บาทนั่นราคาขายปลีก
สามต้นร้อย
อืม
3 ต้น 100นั่นราคาขายปลีกแต่ราคาส่งจากสวน8 ถึง 10 บาท
อ๋อโอ้ถูกกันนั้นอีก
ถูกกว่านั้นอีกครับผม
โอ้โฮ
ทีนี้คือด้วยการที่แบบ โควิดแล้วคนมาเล่นตอนเล่นน่ะแรกๆอ่ะไม้ด่างมาก็จะไม่ค่อยไปเท่าไหร่
อืม
พอเริ่มไปเริ่มมาคนที่มาเล่นฟิโลเล่นโลกาเซียเล่นไม้ด่างเหมือนกัน
เออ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 
ครับ
ทันไหมตรงนี้
ก็มีก็มาเล่นก็ต่างคนต่างดึงไม้ด่างออกมาเล่นออกมาเล่นพอ
อืม
อืม
ไม้ออกไปปุ๊บเนี่ยคือกระจายไปทั่วประเทศเลย ทีนี้ปุ๊บพอตามหากันแล้วไม้มันสวยเลี้ยงใหญ่สวย
ก็
ตอนนั้นคือต่างคนต่างได้ไปแล้วไปเลี้ยงใหญ่สวย
ครับ
พอสวยปุ๊บราคาก็ขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นเป็นหลักหมื่นจนเป็นหลักแสน
อืม
ครับจนช่วงโควิดพีคสุดก็ประมาณสิงหากันยาตุลา3 เดือน
ครับ
ราคากอกเกล็ดไซส์แม่พันธุ์กระถาง9 นิ้ว ราคาสูงสุดที่ผมขายไป 250,000 คนที่ซื้อไปต่อได้แสน 300,000
โอ้
ต่อต้น
เนี่ย
โอ้
ใช่ครับแล้วตอนนั้นใบนิ้วโป้งมือเนี่ย ต่ำสุดใบละหมื่น
โอ้โห
ครับ
ใบด่างนะฮะ
โอ้น่าภูมิใจเนอะ
ครับผมก็
คือปอขายจนตัวเองไม่มีไม้อะช่วง
ไม่มี
ใช่แล้วจริงๆ
นั้นน่ะ
เออ
แล้วที่ราคาที่แพงครับผมไม่ได้มีของนะ
ครับ
เออ
คนที่เขามีกันอยู่ทำกันอยู่
โอ
ได้กันได้ทุกคนเลยครับ
้ แต่จากเราเนี่ยคือน่าภูมิใจจากเรา
ใช่ ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผม
เป็นตัวเราเพาะขึ้นมาเลยใช่ไหมก่อเกต
ใช่ครับเป็นไม้เมล็ดที่เพาะเองผม
ครับ อ่า
อ่าฮะ
อ่ะมือใหม่ๆอยากตามครูปอตามได้ที่ไหนแล้วว่าชั่วโมงนี้เขาอยากจะทำงานอดิเรกเกี่ยวกับ
ก็
บอนสีสร้างอาชีพสร้างรายได้ยังเป็นไปง่ายบ้างได้หรือเปล่าครับ
<laughs> นึกว่าต้องทำเร็ว
อันนี้สวนมาจากสวนวัตวลีที่
อ๋อ
สงขลาครับ
เอาจากสงขลาเหรอ
อ๋อ
โอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แฟนคลับเหมือนกันใช่ครับ
้
อ่า
ตามมาจากสงขลาเลยเหรอ
อ่า
ก็
เนี่ย
ครับอ่า
อยากให้ติดตามถ้าติดตามผมก็ติดตามจาก Facebook ครับจิรวัฒน์แซ่อึ้งใช้ภาษาอังกฤษนะ
ครับ ครับ
เออ
ก็คือปกติแล้วผมไม่ทำเพจเพราะว่าไม่มีเวลาตอบ
อ่าฮะ
ทำงานคนเดียว
ครับ
ครับผมก็อยากฝากถึงมือใหม่ที่จะเล่นก็ให้ดูลักษณะไม้ดูการเลี้ยงอ่ะคือเราบอนต้นเนี่ยบอนเลี้ยงยังไง
ครับ
เลี้ยงยังไงแสงก็ยังไง
เออเลี้ยงยังไงเอ้า
คือบอนสีเนี่ยถ้าปกติแล้วถ้าเป็นไม้ทั่วไปอ่ะคืออย่างเงี้ยเราเลี้ยงนอกตู้ได้
เราพูดได้
แต่ถ้าเป็นไม้เล็กๆอย่างเงี้ยครับต้องเลี้ยงในตู้
อ๋อ
อนุบาลในตู้เพื่อให้เขาสร้างหัว
อ๋อมีหัวก่อน
ครับพอมีหัวปุ๊บก็จะแข็งแรงใช่ครับ พอเลี้ยงไปแล้วครับเราเปลี่ยนจากกระถางเล็กมันใหญ่มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับเลี้ยงในตู้ก็ทำไม้ประกวด
ครับ
อ๋อเมื่อกี้เลี้ยงนอกตู้ไป
ได้ ใช่ครับพอใหญ่ปุ๊บก็เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วครับผม
ครับ
ไม่ยากไม่ยากครับแต่ว่าศึกษาก่อนดีกว่าครับ
อ๋อ
1 2 3 4 5ต้นเนี่ยครับคือได้ที่หนึ่งแต่ละประเภท
อ่า
คือด้านหน้านี่ครับประเภทใบไทย ใบไผ่
พี่จักรจะต้องเขียนอะไร
ใบยาวใบกลมแล้วก็บอนใบกาบครับก็คือพี่ชอบต้นไหนก็ความสมบูรณ์หรือสวยงามแล้วแต่ก็ให้ต้นนั้นแล้วเขียนชื่อ
อ๋อ เอา
ครับผม
ต้องเขียนอะไรเขียนชื่อเนี่ยเหรอ
เขียนชื่อต้นนี้ครับใบไผ่ประเภทใบ
อ๋อเขียนชื่อต้น
ไทยก็ใบไทยใบไผ่ก็ใบไผ่ครับเดี๋ยวส่งให้กรรมการจับ
อ๋อ
ครับผม
เอาแล้ว
รู้แล้วผมเห็นผมก็รู้แล้วคุณจะให้ต้นไหน
<laughs>
ไป
คณะกรรมการ
เดินมาอีกคน 9 1 2 6แล้วแจกใบลงคะแนนให้ท่านละ1ใบของคนที่ไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในการส่งบอลนะครับ
รางวัลนี้นะคะคือรางวัลขวัญใจ
เข้ามาเป็นคน
อ่ะพูดหน่อย
มหาชนครูปอเนี่ยจะทำการแจกในส่วนของบัตรลงคะแนนให้ท่านละ1ใบแต่ขอเป็นท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ ค่ะ ค่ะ
เป็นรายการพิเศษของเฮราคนจัดเพิ่มมาให้
รายการพิเศษเลยยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมใครที่บอกว่ามาชมงานเฉยๆเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับ
ขออีกทีนะครับถ้าตรวจสอบได้ว่ามีส่วนร่วมครับ
นะคะ ตัดสินแพ้นะตัดสินเลยนะยึดรางวัลคืนนะถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบได้ว่าคุณมีผู้เกี่ยวข้องนะแต่น้องการส่งประกวดอย่างเงี้ยเอามีถ้วยพระราชทานด้วยคุณพ่อ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราขอ5ท่านแรกก่อนแล้วกันเนาะ และสำหรับ รางวัลชนะเลิศอันดับ2ค่ะ ประเภทบอนสีใบยาว ขอแสดงความยินดีกับคุณจิรวัฒน์แซ่อึ้งค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับมันจะมี ต้นแบบนี้ครับตัวที่สี่
เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วแผงก็เป็นสีนี้
ใช่
อ๋อ นู่นทางหน้า
แล้วมาขยายความของ For the Good Time แล้วว่าเป็นไงมายังไง
เนี่ย
คือได้ข่าวว่า ครั้งหนึ่งไปเที่ยวสวีเดนกลับมาไม้เรียบหมดเลย
โอ้โห
ไม่เหลืออะไรเลยต้องมาฟื้นกันใหม่
มาเลย
แล้วก็มีไม้เด็ดไหนบ้างครับในนี้
อ่า เอาไม้เด็ดเลยดีกว่า
ในนี้เอาไม้เด็ดเลยอ่ะต้นนี้
ไม้เด็ดเลยใช่ไหม
อ่าไม้เด็ดเลย
ต้นนี้
ต้นนี้ชื่อ
ครับ
Destiny
ครับ
Destiny โอ้ you are my destiny แปลว่า
ใช่โชคชะตา
โชคชะตา
โอ
พ้รหมลิขิต
ครับ
พรหมลิขิต
อ่า แล้วทำไมถึงได้ต้นนี้มาครับ
ได้มาจากที่ร้านเป็นลูกไม้ใหม่
โอ
ครับ
้
โอ้
อาจารย์ปอแกก็เลยให้สิทธิ์ตั้งชื่อ ไปจดทะเบียนนะคะหนูเป็นคนตั้งชื่อคือตอนนั้นก็
ครับ
ตั้งชื่อภาษาอังกฤษเพราะก็ไม่รู้จะชื่อหาชื่อภาษาไทยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ Destiny
อ๋อครับ
เพราะมันสวยนะดูที่ใบใหม่เกิดขึ้นมานี่มัน
สวยมาก
ครับ
แดงทั้งใบเลย
โอ้โห
แงเหลือง
แดงทั้งใบู
ชมพ
อ๋อไม่มีซ้ำกันเลย
นี่
ไม่ซ้ำค่ะเขียว
ในการออกแต่ละ
เขียวก็เป็นเขียวเข้ม
ที่สวนนี้นะพี่แต้มเขามีแต่ rare item super rare item ทั้งนั้นเลย
แล้วต้นเป็นแสนคือต้นไหน
เดซินี่ต้นใหญ่ก็เป็นหลักแสน
โอ้
นี่หลักแสนนะครับ
อันนี้ประมาณ70,000
ต้นนี้นะ
ค่ะ
รู้ระวังหล่น
70,000แต่ในวันนั้นน่ะที่ขายไปที่ขายไปแล้วใช่ป่ะขายยัง
ใช่ค่ะ100,000
แสนหนึ่งเลยเหรอ
100,000
100,000
ครับ
ต้นใหญ่มีหน่อ
โอ้โหพี่
นี่ครับ
ต้องไปเยี่ยมสวนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ไปขโมยมาให้หมดทั้งสวน
เฮ้ย ไปเยี่ยมไงเดี๋ยวตอนที่พี่เขาผ่าไงเราก็เอาหัวมา
โอ้ยตายแล้ว เราไปดูก็ผ่า
เนี่ยครับเนี่ย
โอ้โห
เราคุยถึงเรื่องนี้ดีกว่า มองการปลูกโอกาสทางธุรกิจโอกาสที่แบบมาทำตรงเนี้ยมองเป็นยังไงบ้างกับบอนสี
จริงๆจริงๆจากที่ไปเที่ยวสวีเดนมานะคะ
ครับ
เมืองนอกเขาก็เลี้ยงบอน เขาก็ขายบอนในตลาดต้นไม้เพียงแต่ว่าบอนของเขาอะ
อ๋อ ครับ มีไม่กี่ชนิด
น้อยมาก ความสวยสู้บ้านเราไม่ได้
สู้เราไม่ได้
ครับ
นะคะแล้วก็ตลาดยุโรปเนี่ยอย่างอัมสเตอร์ดัมเนี่ยไม้หัวเขาขายดี
ครับ
คือในแง่ของ
เพราะเมืองหนาวเนาะหิมะมันร่วงทั้งปีเนาะ
ใช่ค่ะ พอหมดหน้าหนาวขึ้นสปริงขึ้นซัมเมอร์เนี่ยไม้หัวมันก็จะ
เขาจะเริ่มปลูก เริ่มปลูก
ซึ่งโอกาสที่จะที่จริงถ้าส่งเสริมการส่งออกก็คือขายไม้หัว
ครับ
เพียงแต่ว่าก็ต้องไปดูข้อกำหนดต่างๆว่า
โรคของมันอะไรของมันโรคติดต่อเชื้อราไวรัส
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเมล็ดพันธุ์
ก็ต้องมา ต้องมี certificate ของมัน เออ
ต่างๆเนี่ยก็ส่งออกได้ง่ายเพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษากับกรมวิชาการเกษตรว่า
เออ ครับ
ถ้าเราจะทำในแง่ของการส่งออกเนี่ยเราต้องมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทุกมองนะ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากตลาดเมืองไทยนะคะ คือมันขายได้
นี่ ไม่ออกตัวว่าพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่ง
เป็นไง
ลิงหลับ
ไม่ออกตัวไปไหนเลย
<laughs> น้ำไหลไฟดับ
นี่ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ครั้งแรก
มองทุกอย่างอ่ะเป็นโอกาส
เนาะ
นะแล้วรู้ไหมว่าเมื่อก่อนทำอะไรมาบ้างเดา
ไม่รู้ขายอาหาร
สถานอะไรนะครับก่อสร้าง
ทำ บริษัทก่อสร้าง
นี่
ก่อสร้าง
ค่ะ
ครับ
ทำบริษัทออกแบบ
ครับ
ทำพัฒนาบริษัทอยู่ในระบบของบริษัท
อสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
เป็นไง
พอเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
ดูสิ
มันดาวลงไป
แล้วก็มีคาเฟ่
อ่า
มีพนักงานอยู่ประมาณ28คนซึ่งช่วงนั้นจุ๊กก็สะสมมาอยู่แล้วนะคะพอดีพอเราต้องปิดปิดเปิดเปิดร้านเด็กๆก็จะตกงาน ตัดสินใจเอาเด็กมาทำ
ช่วยพนักงาน ทำไงดี ทำต้นไม้ให้พนักงานที่ไปไหนไม่ได้
ขายต้นไม้กัน
ช่วยแล้วก็ขายต้นไม้น่ารักไหม
เก่ง
เดี๋ยวมีโอกาสต้องเดี๋ยวไปเยี่ยมนะครับ
ไปเลย
อีกรอบหนึ่งผมไปย่องมาแล้วพี่แจ๋มต้องชอบแน่
ได้ไปเยี่ยม
ตู้กี่ตู้นะทั้งหมดนะครับ
เป็นพันอ๋อร้อยเหรอ
100 กว่าตู้
ร้อยกว่าตู้โอ้
ค่ะ
rare item ทั้งนั้น
เรา
super rare
คัดไม้ขาย
ที่มีมูลค่า
ครับ
ใช่ คือเรา ทำตู้เยอะทำไม่ทันค่ะ
ฮะ ทำไม่ทันนั่นแหละครับได้เลยยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณสุพัฒน์เกตงามหรือว่าเฮียล้านระยองค่ะ ที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ และสำหรับท่านที่ได้
เป็นไงร้านหายเหนื่อยยัง
ครับเห็นคนมันเข้าร่วมกิจกรรมเยอะ
ครับ
ก็หายเหนื่อยฮะ
คนที่เหนื่อยอีกคนหนึ่งนะครูปอ
ก็ครูปอฮะ
โอ้ถ้าไม่ได้ครูปอไม่ได้แกนนำซึ่งเข้มแข็งแบบนี้นะงานไม่สำเร็จขนาดนี้ครับเป็นไงบ้างครับครูปองานวันนี้
ก็โอ้ออกมาดีมากมีแต่คนชมเฮร้านมากเลยครับทั้งสร้างงานสร้างอาชีพทั้งสร้าง
ครับ
คือทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่เลี้ยงบอน
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการประกวด ทั้งที่ไม่เคยมาคือไม่เคยมีเลยนะเพราะว่าปกติแล้วปกติก็ต้องค้ำตลอดประเภทแบบที่ไม่ค้ำใบอะไรเนี่ยไม่มี
ครับ
แล้วก็เฮร้านเป็นคนเปิดเลิกเริ่มงานประกวด
ครับ
ดีมากเลยครับผม
ถือว่าขยับเขยื้อน
ประสบความสำเร็จเป็นดี
เขาเรียกว่าปรับปรุงสิ่งที่ดีให้วงการ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะต้องขอขอบคุณในร้านนะ
ถือว่าตอบโจทย์คนเล่นนะตอบโจทย์คนเล่นเพราะเรารู้ว่าคนเล่นชอบแบบไหน
ครับ ครับ
ผมจะพยายามดึงคนใหม่ๆเข้ามาให้มีส่วนร่วมกิจกรรมกับของบอนสีให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะ
ครับ
ครับผมกระแสตอบรับดีมากเลยครับเดี๋ยวงานหน้าถ้าเฮียร้านจัดอีกมาแน่นอนครับ
ครับ
ใช่
และเฮียร้านมองว่าวันนี้เราทำกิจกรรมมากมายอย่างเงี้ยเกิดประโยชน์อะไรมากในมุมมอง ตรงเป้าประสงค์ของเฮียร้านไหมครับ
คือหนึ่งเราก็จะได้คนเล่นหน้าใหม่ๆเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม
ครับ
การที่ว่าทุกคนมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับต้นไม้ว่ามันสวยนะมันเลี้ยงไม่ยากนะมันก็ต่อยอดในการจำหน่ายไปถือเป็นอาชีพต่อยอดที่คนทำบอนสี เหมือนมีโอกาสว่าเราได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา
ใช่เป็นแรงผลักดันให้คนซื้อไม้ไปเลี้ยงด้วยอะไรด้วยแล้วก็ส่งเข้าประกวดเพื่อจะ
ว่าหนึ่งอย่างน้อยๆมันทุกคนมองว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดว่าจะต้องอยู่ในตู้อบตลอดไปแล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องไปเรียนรู้ว่าเรายังไม่เป็นเรื่องการเข้าลวดค้ำใบ
ใช่ ใช่
คุณก็มีไม้สวยก็มาร่วมกับเราก็ได้
ใช่
ใช่ครับถึงก็เปิดโอกาสตรงนี้ให้มือใหม่จริงๆ
ครับผม ยังไงเราก็รวมๆถือว่าเป็นโชคดีของคนทั้งเลี้ยงนกทั้งเลี้ยงบอนสีแคคตัสนะครับที่
ใช่ แคคตัส
เฮียล้าน
คาโลคาเซีย
ขยับเขยื้อนช่วยสนับสนุนนะครับเป็นเขาเรียกว่าคนประสาน
ใช่ครับผม
ได้มีถ้วยรางวัลถ้วยพระราชทาน
งานเป็นถ้วยใหญ่ด้วยพระราชทานด้วยครับผม
ครับ
คืออย่างน้อยๆผมเปิดโอกาสให้มือใหม่อะเขาเรียกอะไรสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมไป
นะฮะ
อืม
อีกทางหนึ่งฮะนอกจากเลี้ยงแล้วมีความสุขแล้วยังต่อยอดโดยที่ว่าคุณได้จำหน่ายของมันนะ
ครับ
ฮะ
โดยการขยายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่ง
ครับ
ใช่
ยังไงเราก็ฝากติดตามเฮียล้านด้วยนะครับมี
นะฮะ
ครับผม
กิจกรรมที่ไหนก็ไปร่วมสนุกกัน
ใช่
นะครับครูปอฝาก
ครับ